เหรียญทองสุดท้ายในวันนี้จะเป็นของหน่วยสีใด โอ้โห โอ้โห เกิดอะไรขึ้นแต่นักกีฬาก็ยังคงวิ่งต่อไป หมายสองมือจะลงที่หมายสาม สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองนำอยู่เล็กน้อยสีเขียวตามมา สีแดงในช่วงรายการที่สี่ หมายสุดท้ายหมายสุดท้าย เอาละยังยอดกันเลยทีเดียวค่ะสีเหลือง สุดยอดจริงๆ เอาละที่สองจะเป็นสีแดงเลย ต้องตัดสินกันด้วยภาพถ่าย อ้าวนักกีฬารอรับเหรียญรางวัลด้วยนะคะสำหรับห้ารายการสุดท้าย เอานักเรียนรับนักกีฬานะคะรอรับเหรียญรางวัล ตั้งแต่รายการที่หนึ่งสามหกถึงหนึ่งสี่ศูนย์นะคะนักกีฬารอรับเหรียญรางวัลเลยค่ะ อีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันรายการพิเศษ ของแม่สีและกองกลางนะคะ ดังนั้นกองเชียร์ประจำที่ นักกีฬาที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วประจำที่ โปรดส่งเสียงเชียร์แม่สีของท่าน ปีละครั้งเท่านั้น ท่านท่านอยากจะเชียร์นักเรียนคนไหนรักคุณครูท่านไหนมากเชียร์ให้สุดขาดใจไปเลยหนึ่งปีมีครั้งเดียว เอ๊ะแม่สีสีแดงจะใส่ปีกวิ่งนี่จะผิดกฎไหมคะ
โรตี
ลำดับต่อไปเป็นการมอบเหรียญรางวัลรายการที่หนึ่งขออภัยค่ะรายการที่หนึ่งสามหกถึงหนึ่งสี่ศูนย์โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณประก โพกิตวรานันท์คุณภาวินีถ้ำจันแดงและคุณเนตรนิภาชมวิสิทธิ์ให้เกียรติในการมอบเหรียญรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เป็นหนุ่ม ไกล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 
รายการที่หนึ่งสามหกประเภทวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีชายที่หนึ่งสีม่วง ที่สองสีแดง ที่สามสีเขียว
เห็นไหมเราดีใจมากสีอื่นชนะตัวเองแพ้
รายการที่หนึ่งสามเจ็ดประเภทวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีหญิงที่หนึ่งสีม่วง ที่สองสีเขียว ที่สามสีแดง รายการที่หนึ่งสามแปดประเภทวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีชาย ที่หนึ่งสีม่วง